ทั้งหมดมีตัวชี้วัด goal 15 ตัวแล้วเมื่อกี้เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็จะเอาสิ่งที่พวกเรายกร่างขึ้นมานะครับ มาเข้าสู่กระบวนการกลุ่มย่อย เนื้อหาที่พวกเราให้มาอาจารย์ถือว่าเป็น input สำหรับการพูดคุยกลุ่มย่อย เป็นลักษณะของ focus group นะครับ ซึ่งได้เรียนผอ.ไปว่ายังไงก็อาจจะต้องเชิญพวกเรา ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่ม นะครับ ที่ดูแล้วน่าจะพอมีแววนะครับ ไม่เอาว่าว่างอยู่ก็เลยมาไม่ใช่นะครับ เอาแบบมีแววนะครับ เราไม่ต้องการคนว่างต้องการคนแววจ้ะ เอามานั่งคุยกัน ซึ่งน่าจะ focus group อีกสักวันหนึ่งนะครับ พออีกสักวันตรงนั้นเสร็จแล้ว จึงค่อยให้ผอ.ได้มีโอกาสไปนำเสนอในเวทีของระดับผู้บริหารกันนะครับ ให้ผู้บริหารได้มีโอกาสได้วิพากษ์ว่าแผน KM ชุดนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะเราทำเป็นแผน KM ของกรมนะครับ ไม่ใช่เป็นแผนของสำนักนะครับ พอเป็นแผนของกรมปั๊บ แต่ละผู้บริหารแต่ละคนก็อาจจะใช้วิธีการเวียนกันดูหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางผอ.ท่านนะครับ จากนั้นครับก็จะนำเสนอให้กับผู้บริหารได้ดู แต่ถามว่าต้องถึงขั้นเป็นจัดประชาวิจารณ์หรือเปล่านั้นมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ มันเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งนั้นก็คือพวกเราเองในฐานะที่เป็นคนยกร่างชุดนี้นะครับ ก็จะได้มีโอกาสได้เห็นว่ายุทธศาสตร์จะออกไปในทิศทางไหนบ้างนะครับ ทั้งนี้อีกครับ หากพบว่าคิดได้ พอกลับไปแล้วคิดได้ เฮ้ย ตอนแรกคิดไม่ออกว่ะ พอกลับออกมาเห็นหน้าไม่เห็นหน้าอาจารย์คิดออกเลยนะครับ ผมคาดหวังว่าพวกเราอยากจะนำเสนอตรงนั้นได้ ให้ส่งข้อมูลมาที่ ส่งไปที่ใครนะเมื่อวาน ไอ้เจ้า ไอ้ที่มันแต่งเป็นนกเขาแมวอ่ะ มันชื่ออะไร ลูกน้องของผอ.เขาอะ KM ชื่ออะไรนะ น้องยุ้ยเหรอ น้องยุ้ย วันนี้ไม่มานะครับ ก็ไหน
วันนี้เป็นไม่ใช่นกเขาแมวใช่ไหม
ไหนยุ้ยอยู่ไหนคะยุ้ย ออกไปแล้วนะคะ โอเค อันนั้นแหละครับ นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับ หลังจากที่ดูกับผอ.แล้วผมว่าจำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าหัวใจทองคำของกรมนี้ด้าน KM คืออะไรครับ มีอยู่4ข้อจำได้ป่ะ หัวใจทองคำของด้าน KM ของกลุ่มนี้ก็คือ การสร้างคุณค่าและมูลค่าจากความรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อมิติการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศ และขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เห็นไหมฮะ ต้องมีตัวนี้ อันที่สองครับคือเรื่องของอะไรครับ การจัดการองค์ความรู้จาก tacit to explicit ใช่ไหมนะครับ แล้วก็การพัฒนากรมเพื่อให้เป็นอะไรครับ เป็นแหล่ง แหล่งข้อมูล แหล่งความรู้ แหล่งอ้างอิง แหล่งเผยแพร่ ที่อาจารย์ใช้คำว่าเป็น knowledge hub ด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของประเทศและของนานาชาติ กับสุดท้ายครับก็คือการตอบโจทย์ National Health Agenda พูดผิดครับ National Health Authority นั่นคือเราเองต้องนำเสนอกลไกวิธีการมาตรการ เพื่อการชี้นำและการพัฒนาเชิงนโยบายว่าการจัดการความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในอนาคตจะเดินไปทางไหน ยุทธศาสตร์นี้ต้องทำหน้าที่เป็น NHA ด้วยในทางกลับกันนะครับ นี่ก็คือสี่เรื่องหลักที่จะต้องนำมาใช้ในการกรองว่า กลยุทธ์ของพวกเรานั้นตอบโจทย์สี่เรื่องหลักนี้ ในข้อไหน นะครับ เพราะว่าอาจารย์กับผอ.กับอาจารย์สังคมเนี่ยเราเอา goal กับเราเอาประเด็น vision มาตั้งเนี่ยเราตั้งอยู่3อยู่บนฐานของสี่เรื่องหลักนั้น ถามว่าแล้วอาจารย์เอาแนวคิดอะไรจึงมาสร้างสี่เรื่องหลักนี้ อาจารย์เอาแนวคิดของการทำ KM ของปีเตอร์เซงเก้ครับปรมาจารย์ด้าน KM นะครับเอามาจับ เขียนนะครับ ก็ขอบพระคุณพวกเราเป็นอย่างยิ่ง น่าจะมีการรบกวนเขาอีกสักรอบหนึ่ง แต่ตัวแทนนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่ตามความสมควรของผอ.นะครับ พอจะพูดอะไรเสริมตรงนี้ไหมครับอ๋อสิ่งที่อาจารย์ทำเมื่อสักครู่ อาจารย์จะส่งกลับมาที่ท่านผอ.นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านผอ.ครับเชิญครับ
ก็ ต้องขอ ขอบคุณนะคะทั้งท่านอาจารย์แล้วก็ น้องๆตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ เรารู้สึก ยังไงอะทุกข์ใจเนาะว่าโอ้ทำไมเราไม่ได้คีย์แมนระดับที่เป็น ผู้อำนวยการหรือว่าหัวหน้ากลุ่มฝ่ายแล้วก็ได้น้องเด็กๆมาแต่อาจารย์บอกอาจารย์แบบไม่ต้องตกใจ เด็กรุ่นใหม่ก็เป็นประโยชน์อีกให้เราอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะมีความคิด ที่หลากหลายและมีความคิดที่ ริเริ่มที่นอกกรอบมากกว่าคนแก่คิด คนที่ถูกกล่องใส่มาทั้ง ปี๊บครอบอยู่ตลอดเวลากับคนที่ ยังไบรท์อยู่ก็จะคิดต่างกันตรงนี้เราก็เห็นประโยชน์แล้วก็รู้สึก ดีใจที่น้องๆได้มาเข้าร่วม กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆว่าน้องอาจจะเป็นเด็กๆที่อยู่ในกรมแต่ถ้าเราไม่ดึงศักยภาพเรามาเหมือนวันนี้ เราจะไม่สามารถจะเป็นคนที่จะเติบโตไปข้างหน้าได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยคีปกับการจัดการความรู้แบบนี้ตลอดไป นะคะซึ่งจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ได้จากวันนี้เราจะไปนำเสนอผู้บริหารแล้วจะบอกว่าจากความคิดของกลุ่มคนรุ่นเด็กๆรุ่นใหม่ของกรมนะคะที่เขาช่วยกันคิดขึ้นมา บวกกับท่านอาจารย์ได้ชี้แนะในเรื่องของเทคนิคซึ่งหลังจากนี้พี่ก็จะเตรียมกาแฟไว้เราจะไม่มีตังค์จ้างอาจารย์อีกนะคะเราจะขออาจารย์อย่างเดียวนะคะว่ามาช่วยแล้วอาจารย์บอกว่าถ้าจะไม่ช่วยเรากรมทำไม่ดีอาจารย์ก็จะเป็นลูกค้าที่ได้ประโยชน์จากกรมได้น้อยเพราะนั้นเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่อาจารย์จะต้องเข้ามาช่วยให้การจัดการความรู้ของเราดีเพื่อที่อาจารย์เป็นประชาชนหรือว่าลูกค้าจะรับประโยชน์จากตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะก็วันนี้ เป็นก้าวที่เราเริ่มด้วยกันนะคะเป็นก้าว แรกที่มีคุณค่ามากๆแล้วก็จะเกิดประโยชน์ต่อกรมในอนาคตก็ขอพวกเราปรบมือให้อาจารย์แล้วก็ปรบมือให้กับตัวเอง
เดี๋ยว พวกเราครับเด็กๆช่วยมูฟฝั่งที่ยืนนะเดี๋ยวไปยืนข้างหลังทางที่อาจารย์นั่งอยู่นะครับเราจะได้ถ่ายรูปจากมุมนี้ถ่ายลงไปตรงนี้นะครับ เชิญเลยครับฝั่งทางซ้ายมุมเลยครับผมมุมเด็กๆลุกไปหา
เราเป็นเด็กเลย